สามสอง
มาพบกับน้องปุ๋ย อี พี สามค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็มาดูคันที่แต่ง Hamer อีกคันหนึ่งนะคะกับรุ่น Stormtrak ตัวขับสี่นะคะตัวนี้เป็นตัวสิบ speed นะคะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นั่นเองค่ะราคา หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะมาพร้อมกับชุดแต่ง Hamer ฟรีรอบคันแบบนี้เลยนะคะมาดูกันค่ะว่าคันนี้นะคะแต่ง Hamer แล้วหล่อแค่ไหนค่ะนำเริ่มที่ด้านหน้ากันเลยตัวนี้อ่าใส่กันชนหน้านะคะเป็นตัว Hamer นะคะกันชนหน้าเหล็กค่ะมีตัวไฟตัดหมอกแล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี เป็นแบบอ่าสามจุดนะคะตรงไฟด้านนี้เลยแล้วก็จะมีตัวห่วงสำหรับใส่อุปกรณ์ลากจูงด้วยนะคะพร้อมกับตัวกันแคร้งแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบแนวออฟโรดนะคะอยากจะไปลุยนะคะตัวนี้กันหินกันโคลนได้ดีนะคะไม่ให้โดนห้องเครื่องเรานั่นเองค่ะ ส่วนด้านข้างของเขานะคะก็จะได้เป็นตัวคิ้วล้อแบบนี้เลยค่ะหล่อๆหกนิ้วเลยค่ะตัวนี้จะเป็นตัวของอ่า Hamer เหมือนกันนะคะมาพร้อมตัวสีดำด้านนั่นเองเราสามารถเลือกได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านหรือว่าสีดำเงานะคะตัวนี้เพิ่มเป็นตัวล้อแม็กค่ะเป็นตัวอ่าล้อแม็กขอบยี่สิบนะคะเป็นของ Oasis นะคะเป็นสีสีดำเงาแบบนี้พร้อมกับตัวยาง เอ ที Sumax นะคะยาง เอ ที นะคะดียังไงวิ่งได้ทั้งสองสภาพถนนนั่นเองค่ะไม่ว่าจะเป็นทางขรุขระหรือทางเรียบนะคะ มาดูด้านบนหลังคานี่เลยใส่เป็นตัวแรกหลังคาของ Hamer นะคะหรือที่เราเรียกแบบภาษาบ้านๆนั่นคือถาดใส่ของถาดใส่สัมภาระนั่นเองค่ะตัวนี้นะคะบรรทุกได้ถึงสองร้อยกิโลเลยนะคะ สำหรับเวลาที่รถจอดหยุดนิ่งค่ะ ส่วนด้านหลังตัวนี้นะคะ roll bar เขาเรียกว่า roll bar นี้จะเป็นตัวของของตัว Stormtrak นะคะที่สามารถเลื่อนได้ปรับได้นะคะถึงสี่ระดับเลยค่ะมาถึงด้านหลังสำหรับลูกค้าที่เวลาจะขนของขนจักรยานหรือว่าจะเป็นตัวเรือนะคะมันสามารถปรับเข้ามาเพื่อให้เราวางหัวท้ายได้เสมอกันนะคะ ส่วนด้านท้ายค่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันชนท้ายของ Hamer เช่นกันค่ะ Hamer ตัวนี้นะคะจะมีไฟ แอล อี ดี ด้านหลังให้ด้วยนะคะแบบนี้เลยพร้อมกับตัวสัญลักษณ์ Hamer ค่ะมีพร้อมกับตัวไฟส่องป้ายให้ด้วยนะคะพร้อมกับจุดอุปกรณ์จุดที่จะ ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมไม่ว่าจะใส่ตัววินหรือว่าปากนกแก้วสำหรับลากเรือได้ด้วยนะคะหรือจะเป็นตัวห่วงลากจูงด้านหลังให้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Hamer รอบคันหล่อๆแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะก็โทรหาน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้ หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก นะคะ หรือจะเข้าไปหาปุ๋ยได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าของเรานะคะอย่าลืมนะคะไม่เพียงแต่ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้แล้วนะคะ เรายังมีโปรโมชั่นสุดพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าจะเป็นโปรส่วนลดนะคะ จัดให้ตามใจลูกค้าเลยนะคะ อย่าลืมตอนนี้นะคะโชว์รูมของเราราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ จัดโปรเดียวกับตัวมอเตอร์โชว์ในช่วงปลายเดือนนี้แล้วนะคะโปรเดียวกับมอเตอร์โชว์เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ก็ติดตามได้นะคะที่ช่องน้องปุ๋ยฟอร์ดพระรามห้านะคะ แล้วไปเจอกัน อี พี สี่ค่ะ